สวัสดีค่ะ วันนี้เจี๊ยบชวนเพื่อนๆทำน้ำสลัดโบราณนะคะ หรือ Mayonnaise นั่นเองค่ะ เป็นวิธีง่ายๆค่ะ ใช้ตะกร้อมือก็ทำได้ค่ะ วัตถุดิบก็มีเท่าที่เห็นนี้เลยค่ะ ไปดูขั้นตอนกันค่ะ
ส่วนผสมนะคะ จะมีไข่แดงนะคะ 2 ฟองค่ะ แล้วก็มัสตาร์ดค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือเศษ1/4ช้อนชา น้ำตาลหล่อฮ่องกล้วย 2 ช้อนโต๊ะ และเจี๊ยบจะใส่น้ำเปล่าค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำมัน มะกอกนะคะ 250 มิลลิลิตรค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะ เอาของเหลวใส่ลงไปนะคะ คือน้ำกับน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำค่ะ ก็น้ำส้มสายชูค่ะ เสร็จแล้วก็ ตี ให้พอละลายค่ะ เสร็จแล้วนำไปตุ๋นค่ะ ตุ๋นให้ไข่สุกนะคะ ตัวนี้เป็นไฟอ่อนๆ เดือดอ่อนๆนะคะ
ในเวลาตุ๋นนะคะ เราจะ ใช้ตะกร้อมือเนี่ยนะคะ คนส่วนผสมตลอดนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวส่วนผสมนะคะ มันเป็นลิ่มๆนะคะ เวลาเราตีครีมออกมาแล้วมันจะไม่เนียนนะคะ
มันเริ่มหนืดแล้วเห็นไหมคะ อันนี้คือไข่สุกแล้วนะคะ เจี๊ยบก็ปิดเตาเลยค่ะ ย้ายมาที่โต๊ะแล้วนะคะ เจี๊ยบจะค่อยๆทยอยใส่ น้ำมันมะกอกค่ะ ทีละน้อยนะคะ
จากที่เจี๊ยบเคยทำหลายๆครั้งนะคะ ตัวน้ำสลัดนะคะ สำคัญก็คือว่าตัวน้ำมันนะคะ เราต้องใส่ทีละน้อยๆนะคะ และตีจนเข้ากันแล้วค่อยใส่ช้อนถัดไปนะคะ เจี๊ยบเคยทำคือใส่ทีเยอะกว่านี้นะคะ แล้วตีปรากฏว่าแยกตัวค่ะ แยกตัวแล้วก็เหลวค่ะ มันก็จะไม่เป็นตัวครีมข้นๆน้ำสลัดที่เราอยากได้นะคะ ส่วนสีสันนะคะ เพื่อนๆสามารถเติม สีผสมอาหารได้นะคะ เป็นสีเหลืองไข่นะคะ แต่เจี๊ยบไม่ได้เติมนะคะ ก็เอาสีตามนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ